วันนี้เมย์จะมาชวนคุยเรื่องของการลองเสื้อผ้า ลองแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไซส์มันเพิ่มขึ้นหลายคนเนี่ยจะรู้สึกแบบนอยแล้วก็ fail ไปเลย โอเควันนี้หนูแบบไม่ซื้อก่อนนะ ขอกลับไปลดน้ำหนักก่อนนะคะ ซึ่งเมย์ก็จะบอกลูกค้าแบบตลอดเลยนะคะ ว่าอย่าเพิ่งนอยอย่าเพิ่ง fail ไม่ซื้อวันนี้ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าไม่อยากให้นอย เพราะว่าจริงๆแล้วอะเสื้อผ้าแฟชั่นในปัจจุบันอะมันมี pattern ที่ เล็กมาก คือถ้าเราใส่ไซส์ S อะบางครั้งอาจจะต้องขยับมาใส่ไซส์ M บางคนใส่ไซส์ M เนี่ยอาจจะกระโดดไปเป็น XL เลย คือมันน่านอยไหมทุกคน คือใส่ M อยู่ดีๆ แล้วมันกระโดดไปเป็น XL ได้ยังไงนะคะ ซึ่งแต่ละแบบแต่ละ pattern อะมันก็จะแบบแตกต่างกันไปอีกนะ ปัจจุบันเนี่ยเสื้อผ้าที่เราเป็นยิ่งเป็นแฟชั่นอัปเดตเนี่ยมาจากจีนแน่นอนนะคะ ซึ่งจีนเนี่ยเขาผลิตจำนวนที่มันเยอะมากใช่ไหมคะทุกคน แล้วไซส์ที่เขาผลิตอ่ะมันไม่ได้เจาะจงเฉพาะไซส์เราไซส์เดียวหรือว่ารูปร่างแบบเราแบบเดียวเขาก็ ผลิตโดยภาพรวมแบบเป็น pattern มาตรฐานแบบค่าเฉลี่ยคนเอเชียจะต้องไซส์เท่านี้นะ แล้วก็พอมันเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นอ่ะเขาก็เจาะกลุ่มวัยรุ่น แล้วเป็นยังไงคะ คนเอเชียก็ว่าตัวเล็กแล้ว แล้วเจาะกลุ่มวัยรุ่นอีก วัยรุ่นเขามีรูปร่างเป็นยังไง ก็ผอมบางใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็เลยออกมาเป็นแบบ pattern เดียวกัน แล้วไซส์อ่ะมันก็เป็นมาตรฐานของมันแบบนั้น แต่การที่เราใส่ไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่เป็นเพราะว่ารูปร่างเราหุ่นไม่ดีหุ่นไม่มาตรฐานมันไม่ใช่อย่างนั้น อย่าไปเข้าใจแบบนั้นนะคะทุกคน เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย รูปร่างของคนเราเนี่ยมีหลายแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นยิ่งผู้หญิงที่หุ่นดีมากๆเนี่ยมีส่วนเว้าส่วนโค้งชัดเนี่ยก็อาจจะเป็นสุภาพสตรีที่หาเสื้อผ้าสวมใส่ได้ยากเหมือนกันนะคะทุกคน คนที่จะหาง่ายเลยนะไซส์ที่ปัญหาน้อยที่สุดเลยก็คือไซส์ S เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ค่อยมีส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรมาก แล้ว pattern ของเสื้อผ้าจากจีนที่เขาผลิตมา ก็ตัวเล็กอยู่แล้วยังไงก็ใส่ได้ แล้วก็สาวอวบ XL ขึ้นไปเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่ามีไซส์ที่สามารถแบบใส่ได้เยอะอะตั้งแต่ XL ไปจนถึง 1XL 2XL 3XL อันนี้จะไม่มีปัญหาสำหรับสาวตัวเล็กแล้วก็สาวอวบ แต่สาวที่อยู่ตรงกลางที่เขาบอกว่าหุ่นดี แล้วก็สาวประมาณไซส์ M หรือ L ที่เขาเริ่มมี ส่วนต่างๆของร่างกายอะที่มันชัดขึ้นอย่างเช่นอกชัด หรือว่าเอว หรือว่าต้นแขนอะไรต่างๆนะคะ ที่มันเป็นเฉพาะบุคคลจริงๆอะก็อาจจะมีปัญหาหน่อยนะคะ ซึ่งเมย์จะบอกว่าอย่านอยที่คุณไม่สามารถใส่เสื้อผ้าที่มันเป็น pattern เดียวกันแบบนั้นได้ ที่มันเป็นมาตรฐานอันนั้น เพราะว่าเขาผลิตจากแบบ มาตรฐานโดยรวมอะทุกคนมันไม่ได้เจาะสำหรับบุคคล แต่ในความเป็นจริงอะรูปร่างของแต่ละคนอะแตกต่างกันมากเลย เมย์อยู่ร้านเสื้อผ้าเมย์เห็นลูกค้ารูปร่างโอ้โหหลายแบบมากสาวรัสเซียเขาหุ่นดีมากเลยนะคะ แต่จะหาเสื้อผ้าที่ใช่อะมันก็ไม่ใช่ง่ายๆ แล้วร้านเมย์ขายบิกินี่ใช่ไหมบิกินี่เนี่ยแล้วใหญ่เลย บางทีเสื้อตัวท็อปนะคะ กับกางเกงอะต้องใส่คนละไซส์กันเลยนะคะ เพราะว่ารูปร่างมันไม่เหมือนกันจริงๆแต่ละคนแล้วบิกินี่แต่ละทรงอะ ก็ ไม่ได้เหมาะกับทุกๆคน สิ่งที่เมย์อยากจะแนะนำเลยนะ กับการซื้อเสื้อผ้าคนที่มีรูปร่างส่วนเว้าส่วนโค้งชัด หรือว่ามีปัญหากับการใส่เสื้อผ้าจริงๆ อันดับแรกเลยเมย์อยากแนะนำว่าให้ทำความเข้าใจรูปร่างของตัวเองก่อนทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับรูปร่างของตัวเองว่ามันเป็นแบบไหน 2 คือให้หาเสื้อผ้าแบรนด์ไทยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยคนไทยผลิตเสื้อผ้าแบรนด์ของไทยเองที่คนไทยทำอ่ะเยอะมากๆ แล้วด้วยความที่พอมันแคบลงมาจากแบบอุตสาหกรรมใหญ่ๆแบบจากจีนใช่ไหม เขาก็จะใส่ใจเรื่องของ detail มากขึ้น อย่างเช่นเจ้าของแบรนด์บางแบรนด์เนี่ยเขาอาจจะมี ต้นแขนที่ใหญ่เขาก็อาจจะออกแบบเสื้อผ้ามาในแบบที่ ปกปิดได้นะ ช่วยพรางแขนได้นะ หรือว่า เสื้อผ้าที่ช่วยแบบว่าทำให้แบบเราดูเอวขอดได้นะอะไรอย่างเงี้ยพอมันเป็นแบรนด์ของคนไทยอ่ะเขาก็จะใส่ใจเรื่องรายละเอียดมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่มันแบบเล็กลงมา แล้วก็ใส่ใจลูกค้ามากขึ้น แล้วก็เป็นคนไทยเหมือนกัน เขาก็อาจจะเข้าใจรูปร่างของคนไทยมากขึ้น เราก็อาจจะเลือกเป็นแบรนด์เสื้อผ้าในเคาน์เตอร์แบรนด์ก็ได้นะคะ บางแบรนด์ก็อาจจะเป็นแบรนด์ยุโรปใช่ไหมหรือว่าในเคาน์เตอร์แบรนด์นี่แหละค่ะเขาจะมีไซส์ให้เลือกหลากหลาย ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยเวลาเราไปลองเสื้อผ้าในห้างอ่ะเราจะได้ไซส์แล้วก็รูปแบบที่มันเข้ากับรูปร่างของเราใส่ยังไงก็สวย เพราะว่าพอมันขึ้นห้างแล้วมันจะมีไซส์ที่หลากหลายมากขึ้น แล้วพอขึ้นห้างในบ้านเราคืออาจจะเป็นแบรนด์ยุโรป แต่ขึ้นห้างในเอเชียก็จะเป็นรูปแบบ ที่เข้ากับรูปร่างของเรา แล้วก็มีไซส์ให้เลือกแบบเยอะมากขึ้นนะคะ แล้วก็เลือกเสื้อผ้าที่มีคุณภาพดีๆค่ะ เราก็อาจจะมีความเป็น timeless หน่อยนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าบ่อยๆ แล้วก็ใส่ได้นานๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปลองอีกไซส์มันเปลี่ยนอีกอ่ะเราก็อาจจะนอยอีกก็ได้ แต่สำหรับสาวๆที่ยังอยากอัปเดตเทรนด์แฟชั่นอยู่นะคะ แล้วยังอยากใส่เสื้อผ้าจากจีนใช่ไหมก็ยังซื้อได้นะคะทุกคนแต่อาจจะต้องบวก 1-2 ไซส์แล้วก็ทำความเข้าใจไว้เลยว่าเสื้อผ้าจากจีนอะถ้าเป็นแฟชั่นเลยนะ มันก็จะเล็ก แต่ถ้าเราจะไปเลือกให้มันเหมาะกับช่วงวัยเราเลยอะดีไซน์มันก็จะไม่ได้แบบ ทันสมัยวัยรุ่นอะนึกออกไหมอ่ะเราก็อาจจะต้องบวกไซส์ไปนะคะแล้วก็ถ้าไม่บวกไซส์วัดไซส์ให้เป๊ะเลยเวลาของมาเราจะได้ไม่รู้สึกนอยแล้วก็อย่าไปนอยเวลาที่เราวัดไซส์แล้วมันไปตกที่ไซส์จากเราใส่ S ไปตกที่ M หรือไปตกที่ XL ก็อย่าไปนอยตรงนั้นนะจ๊ะ ก็ให้ทำความเข้าใจตรงนี้เอาไว้ก่อน และเดี๋ยวนี้เนี่ยจีนเขาผลิตเสื้อผ้าที่มีคุณภาพที่ดีมากๆนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วมาถึงปีนี้เนี่ยเมย์สังเกตว่าเสื้อผ้าจากจีนเนี่ยเนื้อผ้าเขาดีมาก แล้วก็ผลิตงานออกมาได้เนียบมากๆนะคะ ต่างจากเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเขาอาจจะเน้นเรื่องของปริมาณที่มันมากใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันอ่ะเขามีแบบโปรเจกต์ Made in China ใช่ไหมแล้วเหมือนปีนี้เขาก็เน้นในเรื่องของคุณภาพมากขึ้นด้วย ดังนั้นเสื้อผ้าจากจีนก็มีคุณภาพที่ดีมากขึ้นนะคะในยุคนี้เลย ใครที่ไปเจอแบรนด์ที่ถูกใจแล้ว แล้วเขาผลิตมาให้รูปร่างเราสามารถใส่ได้แล้วอะก็สามารถ book เป็นแบบแบรนด์ในดวงใจได้เลย ถ้าเป็นเสื้อผ้าจากจีนนะคะ ก็จะอัปเดตเทรนด์แฟชั่นได้ไวกว่าสำหรับใครที่แบบว่ายังอยากอัปเดตเสื้อผ้าอยู่นะคะ แต่สุดท้ายเลยที่อยากจะย้ำคือ นั่นแหละ ไม่ต้องไปนอย เพราะว่านอกจากรูปร่างของเราเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามวัยตามฮอร์โมน หรือว่าความเครียดของเราในช่วงนั้น เราอาจจะเป็นพฤติกรรมการกินของเราในช่วงนั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันก็ยังมีสาเหตุอื่นๆอีกที่ทำให้ไซส์เสื้อผ้าของเราอะเปลี่ยนไป